สวัสดีครับสำหรับโมดูลนี้นะครับเราจะมาพูดถึงlanguage models นะครับใน session ของ Neuro and AI และตอนนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่า language models ทำไมถึงมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วมันเกี่ยวกับ neuroscience ยังไงนะครับ outline ของ โมดูลนี้ครับคือเราจะ ตอบคำถามว่าทำไมเราถึงสนใจเรื่องภาษาครับแล้วภาษามันทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับneural model ต่างๆยังไงนะครับแล้วก็จะพูดถึงว่าการศึกษา neuroscience เนี่ยจาก neurons เนี่ยมันโยงเกี่ยวเนื่องไปถึงภาษาได้ยังไงแล้วก็มาถึงสุดท้ายนะครับว่าทำไม แอปพลิเคชันต่างๆเช่นพวก ChatGPT พวก Chatbot ต่างๆเนี่ยถึงสามารถเข้าใจภาษาและก็สามารถตอบกลับได้ ทำไมเราถึงสนใจเรื่องภาษานะครับมันเกี่ยวกับ neuroscience ยังไงภาษาเนี่ยมันมีความน่าสนใจอยู่หลายประการด้วยกันนะครับ ในฐานะ cognitive scientist หรือ cognitive neuroscientist เนี่ยก็มักจะ สนใจในเรื่องของ ที่ว่า ความสามารถทางภาษาเนี่ยมันเป็นตัวสะท้อนถึง พฤติกรรมที่มัน intelligent ที่มันชาญฉลาดนะครับแล้วก็พฤติกรรมที่มันมีความซับซ้อนซึ่งมัน unique กับมนุษย์นะครับก็คือมันเป็นจุดเด่นของมนุษย์อย่างหนึ่ง เราบอกว่าทำไมภาษาถึงเป็นสิ่งที่ เกี่ยวข้องกับความฉลาดของมนุษย์นะครับจริงภาษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง unique กับมนุษย์ก็คือเรายังไม่เห็น สิ่งมีชีวิตอย่างอื่นที่สามารถสื่อสารกันได้ด้วยภาษาในแบบที่เราสื่อสารกันอย่างที่มนุษย์สื่อสารกันนะครับก็กล่าวก็คือ มีการใช้คำมีการใช้โครงสร้างของประโยคมีการ reuse คำใน context อื่นๆมีกฎ grammar ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับไม่ว่าเราจะพูดภาษาไหนๆเนี่ยก็มีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่นะครับ สิ่งมีชีวิตประเภทอื่นๆเนี่ยก็สื่อสารกันเช่นเดียวกันนะแต่ว่าไม่ได้สื่อสารในลักษณะของภาษาที่มันมีความซับซ้อนมีกฎ grammar อะไรแน่นอนชัดเจนอย่างเช่นการสื่อสารของมนุษย์นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยเราก็สามารถคิดไปได้อีกว่าที่มนุษย์นี่มีความสามารถทางภาษาขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มัน complex อย่างหนึ่งก็คือเราสามารถใช้ในการสื่อสาร สำหรับคนที่อยู่ใน community ของเราเพื่อที่จะ ประสานงานกันเพื่อทำให้เราสามารถแก้ปัญหาอะไรต่างๆที่มันใหญ่เกินที่คนหนึ่งคนเนี่ยจะสามารถแก้ได้นะครับในสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะนึกถึงว่าเราจะทำยังไงกันดีทำให้เราสามารถอยู่รอดเป็นสังคมได้ซึ่งการอยู่รอดในสังคมก็คือมีการ แบ่งงานกันมีการติดต่อสื่อสารกันมีการประสานงานกันนะครับเพื่อที่เราจะสามารถแก้ปัญหาอะไรที่มันใหญ่ขึ้นได้เช่นตอนสมัยก่อนโน้นเนี่ยเราจะต้องการจะสร้าง ต้องการสร้างสังคมเกษตรกรรมเนี่ยก็ต้องมีการ ติดต่อประสานงานกันอยู่แล้ว หรือเราจะพูดถึงการสร้าง สังคมที่เป็นอุตสาหกรรมเนะเพื่อที่ทำให้การผลิตหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันสเกลได้ดีขึ้น สามารถตอบโจทย์คนได้ ของทางสังคมได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย เว้นเสียแต่เราจะมีความสามารถทางภาษาในการสื่อสารกันนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้สังคมมนุษย์เนี่ยมันมีความแข็งแกร่งกว่าสังคมของสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่เราสามารถ พูดถึงได้ทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ ภาษาเนี่ยมันมีความน่าสนใจในตรงนี้นะครับ แล้วก็neuroscientist เนี่ยก็มีความสนใจทางด้านเกี่ยวกับภาษาของมนุษย์เนี่ย มานานแล้วนะครับ โอเค ในเมื่อภาษามันมีความสำคัญเนี่ยถ้าเกิดเราลอง มองไปถึง การ สร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ อันนี้ในรูปนี้คือ Alan Turing นะครับ เป็นคนที่สร้างเป็นคนที่พูดถึงทฤษฎีที่เกี่ยวกับการคำนวณนะครับ ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมาจะมีบทบาทยังไงบ้างหลังจากที่เรามีคอมพิวเตอร์แล้วครับเขาเป็นคนสร้างคอมพิวเตอร์เครื่องแรกขึ้นมาเนอะ เขาก็คิดไปถึงว่าถ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถมีพฤติกรรมที่ชาญฉลาดเหมือนคนได้เนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะเรียกมันว่ามัน intelligent ได้ มันก็ต้องสามารถหลอกคนให้เชื่อคนอื่นเนี่ยให้เชื่อว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นมนุษย์ได้นะครับ ซึ่งอย่างเพราะนั้น การจะ test ว่าอะไรเนี่ย intelligent ได้เขาก็คือ test ว่ามันมีความสามารถในของภาษาแล้วหรือยังนะครับ แล้วภาษามันไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถเราเช็คว่ามันผิด grammar ไหมมันพูดถูกพูดผิดไหมอย่างเดียวนะครับ มันเป็นตัวบ่งบอกด้วยว่า เขาเข้าใจ สิ่งนั้นเข้าใจสิ่งที่เราพูดไปหรือเปล่าเราสามารถตอบกลับมาได้ไหมนะครับ ซึ่งอันนี้แหละที่ทำให้ ภาษาเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกความฉลาดของอะไรนะครับ ซึ่งเขาก็พูดไปว่าถ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยสักวันหนึ่งอ่ะ มันก็จะ มีความฉลาดถึงจุดจุดนั้นนะครับ ที่ทำให้หลอกคนได้ว่า มันเนี่ยเป็นตัวเป็นมนุษย์จริงๆนะครับ ซึ่งโมเดลที่เราพูดถึงเนี่ยที่สามารถเข้าใจภาษามนุษย์ได้เนี่ยมันมีรากมาจาก neuroscience นะครับ อาจจะไม่เหมือนกับการทำงานของสมองเสมอไปนะครับ แต่ว่ามันก็มีแรงบันดาลใจมาจาก โมเดลที่ ที่เป็นสมองนะครับ โมเดลนั้นก็จริงๆเขาเรียกว่า neural network นะครับหรือโครงข่ายประสาทนะครับ ซึ่งก็มันถูก inspire มาจากการทำงานและโครงสร้างของสมองมนุษย์จริงๆนะครับ ก็คือมี neurons แล้วก็มี synaptic connection จาก neuron 1ไปกับ neuron อื่นๆนะครับ แล้วตัว neuron เองเนี่ยก็มี input ที่มาจาก neuron ส่วนอื่นแล้วก็ส่งต่อ output ไปให้ neuron อื่นๆถัดไป ต่อกันเป็น network แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไอเดียที่มาจาก การทำงานของ cortex นะครับ ก็คือ มีการแต่ neuron แต่ตัวเนี่ยมันถูกเชื่อมกันโดย synapses นะครับต่อกันเป็น network แล้วก็neuroscientist เนี่ยก็ มีความพยายามจะใช้ computational model ต่างๆเนี่ยเพื่อสร้างเป็นแบบจำลองให้รู้ว่าneurons เวลาทำงานเป็น network เนี่ยมันทำงานกันยังไงนะครับ แล้วปรากฏว่าเวลาเราพยายามจำลองสิ่งนี้เนี่ยออกมาเป็นโมเดล ที่เป็น machine learning นะครับ ปรากฏว่ามันทำงานได้ดีมากๆ มันทำงานได้ มันข้อจำกัดมาอยู่ที่คอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการรันสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็ช่วงปี 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคอมพิวเตอร์มันดีขึ้นมากๆ เราเลย สามารถสร้างโมเดลที่เป็น neural network นะครับ ขึ้นมาทำให้มันเรียนรู้ complex pattern ได้นะครับ complex pattern ที่ว่าที่เราจะพูดถึงกันในโมดูลนี้ก็คือภาษานะครับ เพราะภาษามันมี pattern มากมาย มี vocab มีคำศัพท์มากมายที่มันจะต้องทราบนะครับ แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าเวลา vocab เนี่ยมันมารวมกันแล้วมันมีประโยชน์ยังไงเอ้ยไม่ใช่เวลามันมารวมกันแล้วนะครับ มันทำให้เกิดความหมายยังไงได้บ้าง เวลาเรารวมกันเป็นประโยคแล้วนะครับ โอเค โมเดล neural network ที่ว่านะครับ จริงๆ ก็จริงๆ โมเดลมาจากneural network ที่เราพบเห็น ในภาษาเลยนะครับ ก็คือไม่ใช่พบเห็นในสมองเลยนะครับ ก็คือ neuron อันหนึ่งเนี่ยก็มี input มาจาก เส้นมาจาก neuron อื่นๆนะครับ เสร็จแล้วก็ตัว neuron เนี่ยเป็นตัวที่ทำการคำนวณนะครับว่าเวลาเราได้input เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะส่งต่อ output ไปให้ neuron อื่นๆได้ยังไงนะครับ ก็คือมีการคำนวณ input เอามาคำนวณอีกขั้นหนึ่ง เสร็จแล้วก็ส่งต่อไปให้ neuron อื่นๆนะครับ รวมกันเป็น neural network ไอเดียมีประมาณนี้เพียงแต่ว่า เวลาเรานึกถึง neuron เนี่ยในโมเดลใน toy neuron เนี่ยเราจะนึกถึง spiking neuron นะครับ ก็คือว่าวิธีการคำนวณของมันก็คือ Sum รวมกันครับหาผลรวมของ input จาก neuron อื่นๆเนี่ยเสร็จแล้วก็เอามาเข้าฟังก์ชันอันหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันอันนี้ที่เราเห็นกันบ่อยๆใน neuroscience นะครับก็คือเวลามี threshold เวลาเราได้ input มาเกินขีดขีดขีดหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะเกิด action potential มันก็จะเซลล์นั้นก็จะ fire นะครับ แล้วก็ส่งoutput ไปให้เซลล์อื่นๆneuron อื่นๆถัดไปนะครับ อันนี้เป็นตุ๊กตาที่เราเห็นกันบ่อยๆ แต่ที่จริงแล้ว neurons เนี่ยมันมีวิธีการทำงานในแบบอื่นๆ ด้วยไม่ใช่แค่ หาผลรวมของ input อย่างเดียว แล้วก็ ส่งออกเป็น output ออกไปนะครับ มีอยู่หลายฟังก์ชันด้วยกันในการคำนวณเอา input แล้วก็คำนวณ ออกมาเป็น output นะครับ เพราะนั้นวิธีการใช้ neural network ในแบบฉบับของ machine learning ก็คล้ายๆกันนะครับ เราจะไม่ยึดติดอยู่กับ ฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งในการคำนวณ output นะครับ สรุปนะครับ neuron มันคืออะไรในทั้งในแง่ของ สมองมนุษย์ด้วย แล้วก็ในแง่ของการทำ machine learning ในการทำ language modeling ด้วยนะครับ neuron ก็คือเป็น computing unit นะครับ ก็คือ รับ input มาจากเซลล์จาก neuron อื่นๆ แล้วก็ apply math function นะครับ เป็นฟังก์ชันคณิตศาสตร์อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็เอาออกมาเป็น output ของฟังก์ชันนั้น แล้วก็ส่งไปให้unit อื่นๆนะครับ แล้วเราใช้ฟังก์ชันอะไรกันนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับฟังก์ชันที่เรามักใช้คือ rectify linear unit ที่เห็นเป็นเส้นสีฟ้านะครับ rectify linear unit คือยังไงนะครับ ถ้าผลรวมของ activation ที่ neuron ตัวนั้นนะรับมานะครับ มันไม่เกินศูนย์เราจะให้เป็นศูนย์ไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกินศูนย์เนี่ยเราก็จะให้ค่าเท่ากับ activation ที่ผลรวมของ activation ที่เราได้มานะครับ อันนี้ พบเห็นในธรรมชาติไหม พบเห็นในสมองของมนุษย์ไหม พบเห็นใน neuron ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆไหม อันนี้ยังไม่ได้มีหลักฐานแน่นอนนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นแบบจำลองนะครับ แบบจำลองไม่จำเป็นต้องเหมือนจริงก็ได้นะครับ อาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ของจริงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นฟังก์ชัน activation function นะครับที่ นักวิจัยทางด้าน machine learning ทางด้านlinguistics เนี่ยเขามาลองทดสอบดูแล้ว แล้วก็พบว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ทำงานได้ดีนะครับ เวลานำเข้ามาประกอบรวมเป็นโมเดลที่สามารถเข้าใจภาษาได้นะครับ โอเคโมเดลในภาษานะครับ language model Neural language model คืออะไรก็คือแบบจำลองที่มันสามารถเข้าใจ ทำความเข้าใจภาษาได้นะครับ แล้วก็สามารถ สร้าง output ออกมาเป็นภาษาเช่นกันนะครับ ซึ่งสามารถเพราะนั้นก็เป็นโมเดลที่ สามารถ รับ input ที่เป็นภาษา แล้วก็ให้ output ออกไปที่เป็นภาษา ซึ่งแสดงสะท้อนถึงความเข้าใจของ input ที่เป็นภาษามานะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเคยเห็นใน ChatGPT นะครับ เป็นแอปพลิเคชันอย่างหนึ่งที่เราสามารถแชทกับมันได้ เราพิมพ์ลงไปอะไรก็ได้นะครับ ที่เราอาจจะบอกว่าช่วยเขียนอีเมลให้หน่อย ช่วยตอบอีเมลให้หน่อย ช่วยเขียน blog post ให้หน่อย ช่วยตอบเป็นทวีตให้หน่อยนะครับ หรือช่วยแค่ภาษาช่วย แปลภาษาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีอยู่หลายแอปพลิเคชันด้วยกันนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยหลังบ้านของมันเนี่ยก็คือ มีสิ่งที่เรียกว่า neural language model อยู่นะครับทำไมถึงเรียกว่า neural เพราะมันมี neural network อยู่ในนั้นครับ มี neuron อยู่ในนั้น ก็คือมีcomputing unit ที่ต่อกันเป็น network อย่างที่พูดกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เป็น language model ก็คือเป็นโมเดลที่สามารถเข้าใจภาษาได้ เรามี neural language model กันมาสักพักแล้วแหละ มีมาเกือบ 10 ปีละ แต่เมื่อปี 2022 นี่เองนะครับ ก็คือปีที่แล้วเนาะก็คือมันเป็นสิ่งที่ฮิตมากนะครับ ChatGPT เขาประยุกต์ใช้ neural language model ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ทำให้มันเกิดเป็นแอปพลิเคชันที่ทุกคนสามารถใช้ได้ แล้วก็ output ที่ได้ออกมาเนี่ยมันเป็น output ที่ค่อนข้างดีนะครับ เป็นค่อนข้าง powerful แล้วทำให้เกิดแอปพลิเคชันอื่นๆไปอีกนะเมื่อเราได้ language model neural language model ที่มันเข้าใจภาษาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำไปใช้เป็นอย่างอื่นได้ เช่นอาจจะเป็น เครื่องที่ช่วยในการเขียนนิยาย ช่วยในการแต่งนิยาย การแต่งเพลง เครื่องที่ช่วยในการตอบอีเมล เครื่องที่ช่วยในการเขียนโค้ด เครื่องที่ช่วยในการแปลภาษา และเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ามันเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานอย่างหนึ่งที่คนพยายามจะเอาไปประยุกต์ใช้แบบอื่นๆนะครับ แต่ว่าหลังบ้านของมันจริงๆ คือ neural language model แล้วคำถามต่อไปเนอะหลังจากที่เรารู้แล้วมันคือโมเดลที่language model ที่มันมี neural network อยู่เบื้องหลังนะครับ แล้วมันมีวิธีการเรียนรู้ยังไงนะครับ วิธีการเรียนรู้ที่จริงคล้ายคลึงทีเดียวกับการเรียนรู้ภาษาของมนุษย์นะครับ ยังไงลองดูตัวอย่างเหล่านี้นะครับ You will succeed if you don't give นะครับ ถ้าให้เราทายคำถัดไปเนี่ย ถ้าคนที่รู้ภาษาอังกฤษค่อนข้างดีเนี่ยคำต่อไปก็น่าจะคำว่า up นะครับ ก็คือ give up มันแปลว่ายอมแพ้ใช่ไหมครับ หรือตัวอย่างที่2นะครับ In the morning, office workers like to stop by my favorite cafe on their way to ก็น่าจะเป็น on their way to work เนอะไม่น่าจะใช่ home นะครับ ก็คือเรามี clue มาจากว่าอ๋อมันเกิดขึ้นตอนเช้าถูกไหมครับ แล้วก็ office worker ตอนเช้าก็ต้องได้กาแฟไปก่อนที่จะไปทำงานนะครับ อันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับโลกใช่ไหมครับ นอกจากเป็นความรู้เกี่ยวกับภาษาแล้วนะครับ ความรู้เกี่ยวกับภาษาที่ต้องมีในข้อนี้ก็คือต้องรู้เนอะว่ามันน่าจะตามด้วย noun นะครับ เพราะว่า preposition มักจะมี argument เป็น noun นะครับ แต่ noun ตัวนั้นมีหลายอย่างทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็เอ้ย on their way to work นะไม่ใช่ their way to home พูดผิดนะครับ on their way to work นะเพราะฉะนั้นคำตอบอันนี้ต้องมีความรู้ทั้งสองอย่างนะก็คือความรู้ทางด้านภาษาและความรู้เกี่ยวกับโลกด้วย ข้อ 3 ยิ่งชัดไปกันใหญ่นะครับ ก็คือthe BTS SkyTrain will take you from Siam to Ari in 10 ความตอบน่าจะเป็น minutes นะไม่ใช่ hours ไม่ใช่ days ไม่ใช่ weeks นะครับอันนี้ก็ต้องมีความรู้ 2 อย่างเหมือนกัน ก็ต้องรู้ว่าอ๋อน่าจะเป็นคำนามพหูพจน์อะไรสักอย่างใช่ไหมครับในตำแหน่งนั้น แต่มันจะตอบถูกไม่ได้เลย ถ้าไม่รู้ว่า BTS SkyTrain นะครับว่าสยามกับอารีมันอยู่ที่ไหนนะครับถึงจะตอบได้ว่าน่าจะเป็น minutes นะครับเพราะฉะนั้นเราจะ train โมเดลนะครับเราเรียกว่าการ train เราจะเอาโมเดลภาษาเนี่ยมาเล่นเกมเนี้ยเกมทายคำถัดไปว่าคำถัดไปมันคืออะไรนะครับ ถ้าเกิดมันโมเดลมันทายได้ถูกต้องเนี่ยแสดงว่ามันมีความรู้ทางภาษาในระดับหนึ่ง แต่นอกจากนั้นก็มีความรู้เกี่ยวกับโลกในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็น2ความรู้องค์ความรู้ 2 แบบที่เราต้องใช้ในการสร้างแอปพลิเคชัน หรือการสร้างโมเดลที่เข้าใจภาษาจริงๆนะครับ หรือเราเรียกว่า language model นะครับโอเค นอกจากนั้นมีเกมอะไรที่เราต้องให้ language model ลองเล่นเล่นจนเก่งนะครับ ก็คือเติมประโยคที่เหลือให้ครบนะครับ อย่างเช่น to prepare for the job interview is advisable to something ถูกไหมครับ ก็คือต้องรู้นะว่าการ job interview การไปสัมภาษณ์งานเนี่ยมันต้องอะไรได้บ้างใช่ไหมไม่ใช่แค่เติมคำคำเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรู้อะไรเกี่ยวกับโลกละ ส่วนที่2นะครับThe bank account is overdrawn. In other words, you ใช่ไหมถ้าจะตอบอันนี้ได้คุณต้องรู้ว่า overdrawn มันแปลว่าอะไรใน context ของ bank account นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ context เยอะมากเกี่ยวกับโลก แล้วก็รู้เกี่ยวกับภาษาด้วยนะครับอันสุดท้ายนะครับ the official languages of Switzerland are อะไรถูกไหมอันนี้คือเหมือนเป็นถามตอบด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นโมเดลต้องตอบให้ถูกด้วย เพราะฉะนั้น language model นะครับก็จะถูกผ่านการฝึกฝนในการเล่นเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดเล่นเกมนี้เก่งเมื่อไหร่เนี่ยก็จะสบายนะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีแล้วมันจะเรียนคำถามต่อไปเนอะแล้วมันจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้ยังไง ถูกไหมครับ คน เนี่ยมัน คนเราก็เราเล่นเกมนี้มาพอสมควรนะครับ แล้วเครื่องเนี่ยจะทำให้มันเข้าใจตรงนี้ได้ยังไงเนาะ เครื่องมืออันแรกนะครับที่เราจะต้องใช้ก็คือทุก คอมพิวเตอร์เนี่ยตัวโมเดลเนี่ยจะต้องรู้ว่าคำหนึ่งคำหนึ่งมันมีความหมายว่าอะไรนะครับ หรือ1วลีเนี่ย phrase หนึ่งเนี่ยมันมีความหมายอะไรบ้าง แล้วก็ sentence หนึ่งเนี่ยมันมีความหมายอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ต้องรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า embedding นะครับ แล้ว embedding เกี่ยวกับ neural network ยังไงนะครับ embedding ก็คือมันก็คือ activation ของ neurons นะครับ มันคือ activation ของ neuron ซึ่งเราจะให้แทนเป็นตัวเลขว่ามันได้ activation ค่าเป็นเท่าไหร่-1 -2 ลบ บวก2บวก1.5ลบ1.25 อะไรก็ว่าไปนะเพราะนั้นเป็นตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้น embedding ก็คือตัวเลข ก็คือ activation ของ neurons ที่มาต่อๆกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอคำหนึ่งคำเนี่ยเราก็จะได้ activation ของ neurons มาว่าเป็นค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในโลกของ machine learning เนี่ยเราเรียกว่า embedding นะครับ ก็คือการฝังตัวนะครับ ก็คือเวลาเราเห็นคำคำหนึ่งเนี่ยอะไรฝังตัวอยู่ในนั้น embed แปลว่าฝังนะครับ หรือเวลาเราเห็น phrase phrase หนึ่งหรือประโยคประโยคหนึ่งเนี่ยเราจะแทนที่ประโยคนั้นวลีนั้นด้วยการ activation ของ neurons embedding ได้ยังไงนะครับ หรือไประดับ document เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น embedding เนี่ยเป็นไอเดียเป็นคอนเซ็ปต์ที่สำคัญมาก ๆ ในการสร้าง neural language model นะครับผม โอเค เรามี embedding อย่างเดียวมันไม่พอนะ เราจะนึกถึงคำโดยที่มันเป็นฐานะในฐานะที่มันเป็นสิ่งที่มันเล็กที่สุดเท่าที่เราจะวิเคราะห์ได้นะครับ ในโลกของภาษานะครับ คราวนี้เราต้องนึกถึงอะไรต่อไป ประโยคนะครับ เวลาเราจะรู้ได้ไงว่าคำอย่างเช่นคำว่า the คำว่า in คำว่า it คำว่า he พวกนี้นะครับ มันมีความหมายว่าอะไรเนี่ย เราต้องรู้ว่ามันใช้ในบริบทไหนของประโยค มีตัวอย่างครับ A robot must obey orders given to it นะครับ given to it นะครับคำว่า it เนี่ยมันก็ต้องทราบแล้วว่า มันคือ robot นะครับ given นะครับ given มันขยาย orders ถูกไหมครับ แล้ว obey เนี่ยมันต้องเกี่ยวเนื่องกับประธานคือ robot ใช่ไหมครับ แล้วก็กรรมคือ orders เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าใจ ประโยคประโยคนี้ได้ เราต้องทราบโครงสร้างของมันนะครับว่าอะไรเป็น verb แท้นะครับ อะไรเป็นประธานของ verb ตัวนั้น อะไรเป็นกรรมของ verb ตัวนั้นนะครับทั้งอะไรเป็นส่วนขยาย it มันแปลว่าอะไร สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีผลต่อความหมายโดยรวมของประโยคนะครับ ซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญถัดไปของ โมเดลนะครับ นั้นโมเดลที่ดีที่จะเข้าใจภาษาได้เนี่ยก็ต้องรู้โครงสร้างนะครับ รู้ความสัมพันธ์ของคำแต่ละคำในประโยคนั้นนะครับ ว่า it ควรจะต่อคำว่าอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือโมเดลที่เกิดขึ้นนะครับ เราต้องการให้เราจะมี input embedding อยู่ข้างล่าง input embeddings ก็คือแต่ละคำเนี่ยก็จะมี embedding ของมันนะครับ อย่างเช่นคำว่า so เนี่ยก็จะมีEmbedding ของมันก็คือ activation ของ neurons ที่เวลาเราเห็นคำว่า so เนี่ย สมองหรือ neurons มันจะให้ activation อะไรมากับเราบ้างนะครับ แต่เราจะไม่พูดถึงสมองแล้วนะ ตอนนี้เรามาไกลจากสมองมากแล้ว เราแค่ได้รับแรงบันดาลใจจากมันเฉยๆ เพราะฉะนั้นคำศัพท์แต่ละคำที่เราเห็นนะครับ อย่างเช่น so long and thanks for เนี่ย มันก็มี word embedding ของมัน โอเคนะครับ แล้วการที่มันจะสามารถทำนายคำถัดไปได้ อย่างเช่นso long and thanks for เนี่ยคำถัดไปคือคำว่า all เราเห็นคำว่า next word อยู่ข้างบนนะครับ มันจะรู้ได้ไงว่าคำต่อไปคือคำว่า all นะครับ มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า transformer block นะครับ transformer block คืออะไร transformer block เป็นตัวที่ contextualize ตัว embedding นะครับ อย่างเช่นคำว่า for เนี่ย การที่เราจะรู้ว่าคำว่า for มันแปลว่าอะไรเนี่ย เราต้องไปดู embedding ตัวที่เหลือทั้งหมดนะครับ ก็คือ so long and thanks นะครับ แล้วเห็นว่าเราจะไม่ดูคำที่อยู่ถัดไปถูกไหมครับ เพราะว่าเวลาเอาจริงๆแล้วนะ เราจะได้ยินคำศัพท์จากซ้ายไปขวา เวลาคนพูดสื่อสารกันถูกไหมครับ เราได้ยินจากคำจากซ้ายไปขวา ใช่ไหมครับว่าคำที่มันจะมีการมาก่อนมาหลังชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ดูอนาคต เราจะดูคำในอดีตที่เราได้ยินกันมาแล้วนะครับ เพื่อจะใช้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นบริบทในการเข้าใจคำว่า for นะครับ หลังจากที่เราเข้าใจคำว่า for ที่มันอยู่ใน context ของประโยคนั้นแล้วนะครับ เราก็จะมี embedding อันใหม่นะครับ embedding อันใหม่ที่นอกจากจะรวบรวมความหมายของคำว่า for คำเดียวแล้ว มันก็รวบรวมความหมายของคำอื่นๆ ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นมาด้วยนะครับ so long and thanks นะครับ พวกนี้รวมเข้ามาหมด พอเราได้ embedding อันใหม่ออกมาแล้วเนี่ย เราถึงจะเอา embedding อันนั้นเนี่ยไปต่อกับ classifier นะครับซึ่งเราได้เห็นในมันเป็นsupervised learning อย่างหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำนายว่าคำถัดไปเนี่ยควรจะเป็นคำว่าอะไร อันนี้คือไอเดียนะครับของการใช้ trans model ที่ชื่อว่า transformer นะครับในการสร้างเป็น neural language model นะครับ ซึ่งสถาปัตยกรรมอันนี้การสร้างโมเดลในลักษณะนี้ครับเรามีชื่อเรียกนะครับเรียกว่า generative pre-trained transformer นะครับหรือ GPT นะครับ ซึ่ง GPT เนี่ยความลึกความล้ำของมันคือไม่ใช่อยู่ที่ตัวโมเดลนะครับความล้ำของมันอยู่ที่ขนาด GPT รุ่นที่2ครับหรือ GPT 2 มันถูก train ไปบนคำ20,000 ล้านคำนะครับ ก็2,000โทษนะครับ2,000 ล้านคำ แล้วก็ 2,000 ล้านคำเอามาจากไหนก็คือเอามาจากอินเทอร์เน็ตเยอะมากๆนะครับแล้วก็ตัวพารามิเตอร์เนี่ยคือขนาดของโมเดลเนี่ยว่ามันใหญ่แค่ไหนคือมันใหญ่ขนาดเป็นพันล้านเหมือนกัน แล้วพอมารุ่นต่อมา GPT 3 นะครับ GPT 3 เนี่ยมันก็ใช้โมเดลที่ขนาดใหญ่ขึ้น 100 เท่า แล้วก็ขนาดของ Data ที่มันใช้ในการ train เนี่ยขึ้น 100 เท่า เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร ตัวโมเดลเองเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัว ข้อมูลที่มันใช้ train เนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขึ้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันถูก train นานขึ้นครับ บน ข้อมูลที่มีความหลากหลายมากขึ้น จะเห็น pattern มากขึ้นเนี่ย pattern เกือบทั้งภาษาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้อมูลเหล่านี้มันเป็นข้อมูลที่มีหลาย ๆ ภาษารวม ๆ กันตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษเนะมันก็ไม่น่าแปลกใจที่มันมักจะทำtask เป็นภาษาอังกฤษได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ในท้องตลาดหรือในสื่อทั่ว ๆ ไปเนี่ยมันจะไม่เรียกว่าNeural Language Model นะครับ มันจะเรียกว่า Large Language Model หรือ Language Model ขนาดใหญ่นะครับ จะเรียกว่า LLM หรือบางทีก็เรียกว่า Generative Language Model นะครับ หรือ GLM นะครับหรือไม่บางทีเขาเรียก GPT ก็คือเป็นชื่อที่คนที่เขาสร้างสิ่งนี้เข้ามาเขาเป็นคนแต่งขึ้นมานะครับ แต่ว่าโดยทั่ว ๆ ไปเนี่ยมันจะมีสปีชีส์อื่น ๆ ด้วยเนอะเพราะนั้นเขาจะเรียกโดยรวมว่า large language model นะครับ เพราะว่าเป็นโมเดลที่ เป็นlanguage model ที่มีขนาดใหญ่ ก็คือตัวโมเดลเองใหญ่แล้วก็ถูก train โดย ถูก train ผ่านข้อมูลที่มีขนาดใหญ่มาก ๆ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือพัฒนาการของมันเนอะก็คือพอเรามีตัว parameter เนี่ยสูงขึ้นนะครับ ถ้าดูตรงแกน x เนี่ยคือจำนวน parameter คือเป็นตัวที่บ่งบอกว่าโมเดลของเราอ่ะมีขนาดใหญ่ขนาดไหนแล้วนะครับ คือ neurons และ connections ต่างๆเนอะเยอะขนาดไหน แล้วตรงแกน y นะครับ แกน y คือ คุณภาพนะครับ ตรงฝั่งซ้ายนะครับ คือยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับ ก็จะเห็นว่าพอเราเพิ่ม ขนาดของโมเดล คุณภาพของโมเดลก็จะดีขึ้นนะครับ มือฝั่งขวาคือ perplexity นะครับ ยิ่งต่ำยิ่งดี เราก็จะเห็นนะครับว่าเราเพิ่มขนาดโมเดลมากขึ้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่าโมเดลมันทำงานได้ดีขึ้นเช่นกันนะครับ อันนี้เราก็จะ เป็นข้อสรุปที่เราเห็นตรงจนจุดนี้ และโมเดล GPT-3 นะครับ ซึ่ง base มันมาไกลมาก มันมาจาก Basic Neural Network ของเราเนี่ยครับมันมาไกลเหลือเกินจนมาถึงตรงนี้จนเขาได้ insight ว่าสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือต้องทำให้โมเดลมันมีขนาดใหญ่และต้องให้ป้อน Data เข้าไปเยอะๆนะครับ ก็ขอสรุปsession นี้นะครับ ว่าเราพูดถึงอะไรบ้าง เรามักจะพูดถึงว่าlanguage เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของมนุษย์นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดจริงๆ สามารถ สื่อสารกันได้โดยภาษานะครับ โดยที่ภาษาเนี่ยไม่มี limit ในการสื่อสารเลยทีเดียว แล้วก็เราก็มาดูว่า ในมุมมองของ computational neuroscientist นะครับว่าneurons เนี่ยจาก neurons เนี่ยมันมาถึงความสามารถใน ทางภาษาได้ยังไงนะครับเราก็เรียนรู้อยู่หลายอย่างเลยทีเดียวว่ามันต้องใช้neurons และ connections ขนาดมหาศาลนะครับ แล้วก็ ต้องผ่านการ train ด้วยข้อมูลที่มีขนาดใหญ่เช่นกันนะครับเราก็จะได้มาซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่า neural language model นะแล้วก็พอเราพัฒนามันขึ้นไปเรื่อยๆ พอโมเดลมันใหญ่ขึ้นระดับหนึ่ง พอเราให้ข้อมูลไปเยอะๆเนี่ยเราก็จะเรียกมันว่าlarge language model นะครับ ซึ่งในท้ายสุดเนี่ยโมเดลที่เราใช้ในการทำ language model เนี่ยจริงๆแล้วขนาดมันยังเล็กกว่า สมองของมนุษย์มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นแค่ส่วนเดียวที่สมองมนุษย์ยังทำได้ แล้วก็ยังเป็นที่ ศึกษากันต่อไปครับว่าเราจะทำยังไงดีที่จะทำให้ ตัวโมเดลเนี่ยสามารถเข้าใจภาษามนุษย์ได้ดียิ่งขึ้นไปกว่านี้นะครับ ก็ขอสรุป session ของ language model แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ